สิบ ข้อห้ามฮวงจุ้ยเงินรั่วไหล เราไปดูกันว่ามี สิบ ข้อห้ามอะไรบ้างที่ตามหลักของฮวงจุ้ยแล้ว ไม่เหมาะสมที่จะตกแต่งบ้านแบบนี้ค่ะ หนึ่ง มีแหล่งน้ำกลางบ้าน ที่บ้านของทุกคนมีแหล่งน้ำกลางบ้านอยู่หรือเปล่าคะ อย่างเช่น ตู้ปลา ห้องน้ำ บ่อน้ำ อ่างน้ำ ถ้าว่าตั้งอยู่กลางจุดกึ่งกลางของบ้านนะคะ ถือว่าไม่ดีมากๆเลย เพราะว่าความชื้นที่เขาสะสมอ่ะ มันจะส่งผลต่อสุขภาพและเรื่องของโชคลาภด้วยค่ะ ทำให้คุณมีเหตุที่จะต้องเสียเงินจ่ายเงินออกไปอยู่บ่อยๆนะคะ พัดมีวิธีแก้ไขก็คือ ถ้ามันเป็นสิ่งของ ที่อย่างเช่น ตู้ปลา ที่มันสามารถเคลื่อนย้ายได้ พัดแนะนำว่าให้เคลื่อนย้ายออกจากตรงจุดกึ่งกลางของบ้านค่ะ ไปอยู่สักจุดมุมใดมุมหนึ่งของบ้านแทน แต่ถ้าเป็นพวกห้องน้ำ แนะนำว่าให้หาผ้าม่านหรือว่าหามูลี่มาติดตรงประตูห้องน้ำ ปิดฝาโครก เวลาเราไม่ได้ใช้งานปิดปิดทุกครั้งเลยนะคะ ปิดประตูห้องน้ำทุกครั้งเมื่อเราไม่ได้ใช้งานแล้ว อย่าเปิดคาไว้ แล้วก็แนะนำว่าให้หาพวก ไม้ประดับที่เป็นไม้ใบอะค่ะ สีเขียว ไปวางประดับอยู่ในห้องน้ำเนี้ยค่ะ แล้วก็ตักเกลือสักสองช้อนโต๊ะใส่ถ้วยเล็กๆไว้ค่ะ แล้วไปวางไว้ข้างๆชักโครก เพื่อเป็นการดับกลิ่น ดูดซับความชื้น อันนี้ก็พอจะช่วยแก้ไขได้บ้างเบื้องต้นค่ะ สอง การตั้งหิ้งพระเหนือขอบประตู ตำแหน่งของการตั้งหิ้งพระที่เหมาะสมที่สุดอะคือบริเวณที่ เงียบสงบ ผนังบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็สำคัญก็คือว่า หิ้งพระหรือห้องพระควรจะตั้งอยู่บริเวณผนังที่เขาเป็นผนังทึบนะคะ หรือว่าให้องค์พระเขามีผนังด้านหลังอิงกับผนังที่มั่นคงแข็งแรง การตั้งหิ้งพระไว้เหนือขอบประตูด้านบนน่ะ ถือว่าเป็นจุดเสียนะคะ เพราะว่าบริเวณนั้นน่ะมันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา คนเดินเข้าเดินออกประตูตลอดเวลา มันจะส่งผลเสียต่อพลังศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยนั้นน่ะ มีความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญก้าวหน้าค่ะ วิธีที่แนะนำก็คือเราควรที่จะย้ายหิ้งพระนั้นน่ะไปอยู่บริเวณที่เป็นผนัง ที่เงียบสงบ แล้วเราก็ควรที่ว่าจะให้หิ้งพระหันหน้าไปทางประตูหน้าบ้านนะคะ จะดีที่สุด เพราะว่าจะทำให้การค้าขาย จะส่งผลดีต่อการค้าขายค่ะ สาม เตียงอยู่ใต้คาน เราไม่ควรที่จะวางเตียงไว้บริเวณใต้คานของของบ้านนะคะ เราถือว่าเป็นจุดที่ไม่ดีนะคะ พลังกดทับของของคานบ้านอ่ะ มันจะส่งผลให้เราอะสุขภาพไม่แข็งแรง เจ็บป่วยได้ง่าย อาจจะปวดหัวเวียนศีรษะ แน่นหน้าอกได้บ่อยๆ ส่วนคู่สมรสก็มักจะเกิดความไม่ลงรอยกันค่ะ ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา และมันจะส่งผลมากที่สุดเมื่อมันเป็นคานอันใหญ่ๆ แล้วก็มันห่างจากตัวเราไม่เกิน สองเมตรห้าสิบอะค่ะ วิธีแก้ไขก็คือเตียงนอนอะเราควรที่จะย้ายเตียงไปอยู่ตำแหน่งบริเวณทิศอื่นที่เขาไม่เจอตำแหน่งของคานบ้านนะคะ แต่หากว่าทุกคนไม่สามารถทำได้ ก็คือเราจะใช้เป็นวิธีแก้โดยการตีฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบเพื่อบังคานให้เราไม่สามารถมองเห็น หรือจะใช้เป็นผ้าผืนใหญ่ขนาดเท่ากับขนาดของเตียงอะค่ะ ปิดบังไว้ด้านบน เพื่อไม่ให้เวลาเรานอนเรามองเห็นแนวคาน และเป็นการกระจายพลังงานที่กดทับให้น้อยลงด้วยค่ะ สี่ เสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน หากมีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้าน ถือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยจะดี มันจะทำให้บ้าน มันจะทำให้บ้านของคุณอะขาดพลังงานสมดุลค่ะ มีผลทำให้สภาพจิตใจไม่ปกติ ขี้โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย ทำให้เกิดความเกลี้ยกล่อมได้ง่าย แล้วก็ขาดโชคลาภค่ะ หากมีเสาไฟแรงสูงอยู่หน้าบ้านหรือหลังบ้าน มันจะส่งผลคลื่นของไฟฟ้าค่ะ มันจะส่งผลต่อระบบเลือดภายในร่างกายของเรา ทำให้เลือดเราหนืด เม็ดเลือดอาจจะผิดปกติได้ แล้วก็เกิดโรคที่หาสาเหตุไม่เจอ วิธีแก้ไขที่พัชจะแนะนำนะคะ คือให้หาโมบายหรือลูกแก้วคริสตัลอะค่ะ มาแขวนที่ประตูหน้าบ้าน เพื่อช่วยกระจายสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากบริเวณบ้าน และเจ้าของบ้านไม่ควรนอนบริเวณใกล้ๆกับตำแหน่งที่มันตรงกับเสาไฟนะคะ และอีกวิธีก็คือปลูกต้นไม้บังหรือบล็อกบริเวณเสาไฟกับตัวบ้านนะคะ ให้ต้นไม้เป็นตัวคั่นกลางเพื่อให้เขาดูดซับพลังที่ไม่ดีไป แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คืออาจจะติดธงที่หน้าบ้านให้เขาสะบัดให้ลมมันสะบัดเพื่อเป็นการกระจายพลังงานที่ไม่ดีออกไปค่ะ ห้า หันหัวเตียงติดห้องน้ำ การที่เรา หันหัวเตียงไปที่ผนังผนังหนึ่งชนกับผนังหนึ่งที่เป็นผนังห้องน้ำค่ะ ถือว่าไม่ดีเลย แล้วถ้ามันเป็นผนังนั้นน่ะที่หัวเตียงเราหันไปใช่ไหมคะ แล้วฝั่งตรงข้ามดันเป็นชักโครกด้วย เรายิ่งถือว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ไม่ดีอย่างยิ่ง เพราะว่าจะทำให้คนที่อยู่อาศัยห้องนั้นนะคะ มีอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงได้ง่าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แล้วถ้ายิ่งห้องน้ำนั้นน่ะไม่มีแสงแดดส่องเข้าถึงอ่ะ จะทำให้เกิดเป็นโรคภูมิแพ้หอบหืดได้ค่ะ โชคลาภก็พลอยจะหดหายไปด้วยนะคะ วิธีแก้ไขก็คือควรย้ายหัวเตียงไปตาไปที่ทิศอื่นนะคะ ที่มันไม่ตรงกับผนังของห้องน้ำ แต่ว่าหากว่าทุกคนอ่ะไม่สามารถย้ายเตียงจากผนังห้องน้ำเนี่ยไปตรงอื่นได้อ่ะ วิธีแก้ไขก็คือเพื่อนๆควรจะทำงานผนังเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง อาจจะด้วยหาฉากมากั้นเป็นผนังเบิ้ลเข้ามาอีกชั้นหนึ่ง หรือว่าจะทำ built-in ที่เป็นงานกุผนังเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง หรือเพื่อให้เตียงอยู่ห่างจากผนังของห้องน้ำค่ะ และไม่ได้ยินเสียงในห้องน้ำ แล้วก็ลดความชื้นที่เขาจะส่งผ่านมาตามผนังและมาถึงศีรษะของเราเวลาเรานอนค่ะ หก โต๊ะทำงานหันหลังให้ประตู หากว่าหากว่าทุกคนใช้ทาวน์เฮาส์ คอนโด หรือว่าอพาร์ตเมนต์เป็นสำนักงาน การวางโต๊ะทำงาน อย่าวางโต๊ะทำงานหันหลังให้ประตูเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างราบรื่น วิธีแก้ไขก็คือย้ายโต๊ะทำงานค่ะ ไปอยู่จุดอื่นที่ว่าเวลานั่งประตูจะไม่อยู่ข้างหลังเรา หรือไม่ก็หากระจกเงามาติดสะท้อน ให้เขาส่องให้เขาส่องไปที่ส่วนด้านหลังประตูอะค่ะ แต่หากเป็นไปได้พัดอยากแนะนำให้ย้ายโต๊ะทำงานจะดีกว่านะคะ ในการที่จะเลือกมุมแล้วก็พอเรานั่งปุ๊บให้ประตูมันอยู่ตรงข้างหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะ จะดีกว่า หรือไม่ก็ประตูก็จะอยู่ด้านข้าง ไม่ไม่ข้างซ้ายก็ไม่ข้างขวา ก็จะดีกว่า ดีกว่าประตูเขาจะอยู่ข้างหลัง เจ็ด กระจกร้าวในบ้าน อยากให้ทุกคนลองตรวจสอบภายในบ้านของตัวเองดูว่าบ้านของเรามีกระจกร้าวตรงบริเวณไหนบ้างไหม รอยแตกรอยบิ่น เพราะว่าการแตกร้าวพวกนี้ของกระจกอ่ะ เราถือตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเราถือว่ามันไม่ดีมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้านนะคะ มีแต่ความร้าวฉาน ไม่รักใคร่ปองดองกันเท่าที่ควร เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา วิธีแก้ไขก็คือควรจะเปลี่ยนกระจกใหม่ค่ะ หรือตรงจุดไหนที่ร้าวก็ควรเปลี่ยนใหม่หรือซื้อใหม่เข้ามาแทน หรือว่าถ้ามันเกิดการร้าวที่ผนังปูนก็เราก็ควรจะซ่อมแซมให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ แปด ตึกอกทะลุ ตึกแถวหรือบ้านหรือทาวน์เฮาส์ที่เขามีประตูด้านหน้ากับประตูด้านหลังของบ้านนะคะ แนวตรงอะแนวเดียวกันแล้วก็ทะลุถึงกัน เป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีของตามหลักฮวงจุ้ย พลังงานโชคลาภอะค่ะ เขาจะเข้าที่ประตูหน้าแล้วก็จะออกทะลุข้างหลังไปเลย ไม่สามารถกักเก็บพลังงานที่ดีไว้ได้ภายในบ้าน พลังความร้อนเย็นเขาจะแปรปรวนแล้วก็ไม่สมดุล ทำให้การค้าขายไม่รุ่งโรจน์ ก็คือเหมือนได้เงินมาแล้วก็ต้องออกไปเลย จ่ายไปเลย วิธีแก้ไขนะคะ ถ้าบ้านของเราหรือทาวน์เฮาส์คอนโดของเรามีประตูหน้ากับประตูหลังซึ่งมันตรงกัน พัดแนะนำว่าให้เราทำฉาก partition กั้น ไม่ให้มันตรงกัน และเวลาเดินเราก็จะเดินอ้อมนิดนึงเพื่อไปประตูหลัง หรือไม่ถ้าเป็นบ้านแล้วประตูนั้นเราปิดได้เราก็ปิดไปเลยไม่ใช้ แล้วเราไปใช้ประตูออกด้านข้างอะไรแทนค่ะ เก้า เปิดประตูหน้าบ้านปุ๊บเจอห้องน้ำ บ้านใครที่เวลาเราเปิดประตูเข้าบ้านไปปุ๊บ แล้วก็เจอห้องน้ำเลย จะส่งผลเสียตามหลักฮวงจุ้ยเราเชื่อว่าเงินที่เราหามาได้ค่ะ มันจะไหลออกที่ห้องน้ำไปเลย วิธีวิธีแก้ไขที่พอจะช่วยได้นะคะ ก็คือหนึ่งก็คือเราต้องปิดประตูห้องน้ำนั้นไปเลย ทำห้องน้ำนั้นให้สะอาดให้หอมให้สดชื่น มันจะทำให้เปลี่ยนเรื่องจากการเสียเงินจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง เป็นเสียเงินในเรื่องที่เราจะต้องเสียค่ะ หรือไม่ก็เราก็หาฉากมากั้นไว้ไม่ให้เราเปิดประตูปุ๊บเห็นห้องน้ำเลยอะค่ะ หรือทำกั้นเป็นผนังเบา เป็นผนังตกแต่ง เป็นตู้โชว์ เป็นชั้นโชว์ก็ได้ สระน้ำหลังบ้าน สระน้ำควรจะอยู่หน้าบ้านหรืออยู่ส่วนด้านขวาของบ้าน ซึ่งเราถือว่าตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งมังกร ที่เราควรจะกระตุ้นให้มีน้ำหรือกระตุ้นให้มีความเคลื่อนไหวค่ะ จะนำพาโชคลาภมาให้กับผู้ที่อยู่อาศัย แต่ว่าถ้าหากว่าบ้านของเราอยู่ในโลเคชั่นที่มีสระน้ำบ่อน้ำทะเลสาบอยู่ตรงบริเวณด้านหลังของบ้าน มันจะทำให้เรามีเรื่องเสียเงินตลอดเวลา แต่มีข้อแม้นะคะว่าพวกรีสอร์ทหรือโรงแรมเขาจะไม่มีผลกระทบแบบนี้ เพราะว่าเราไปเที่ยวไม่นานและเราก็พร้อมที่จะจ่ายเงินอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นบ้านที่เราอยู่อาศัยประจำอ่ะเราจะต้องรีบแก้ไขนะคะ วิธีแก้ไขก็คือถ้าสระน้ำอันนี้เป็นอยู่ในพื้นที่ที่ดินของเรา เราควรจะถมให้เป็นพื้นที่ราบอะค่ะ หากว่า สระน้ำ แม่น้ำหรือทะเลสาบหรือคลองอยู่หลังบ้านแล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้อะ สิ่งที่จะแนะนำก็คือเราควรจะทำเป็นกำแพงกั้นระหว่างตัวบ้านแล้วก็แม่น้ำอะค่ะ ก็คือให้มีกำแพงกั้น อาจจะ เป็นปลูกต้นไม้กั้นก็ได้ให้สูงสูงเหนือกว่าศีรษะเราที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ทำเป็นกำแพงกั้น ทำเป็น ฉากระแนงกั้นอะไรแบบนี้ค่ะ กั้นพื้นที่ระหว่างตัวบ้านกับ ตัวสระตัวแม่น้ำไม่ให้มันเชื่อมถึงกันมีบางสิ่งกั้นอยู่ และทั้งหมดนี้ก็เป็น สิบ ข้อห้ามตามหลักฮวงจุ้ยที่เราเชื่อกันว่า จะทำให้เงินรั่วไหลและก็เกิดสิ่งไม่ดีกับเจ้าของบ้าน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับด้านงานออกแบบตกแต่งภายในอยากจะให้ภัษแนะนำ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาด้านล่างได้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ